ในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เมื่อเราเริ่มจัดตั้งกลุ่มแกนของพรรคอภิวัตในปารีสข้าพเจ้ามีอายุเพียง ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นหนุ่มมากหนุ่มทีเดียวขาดความจัดเจนแม้ว่าข้าพเจ้าได้รับปริญญาแล้วและได้คะแนนสูงสุดแต่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าทางทฤษฎี ข้าพเจ้าไม่มีความจัดเจนและโดยปราศจากความจัดเจน บางครั้งข้าพเจ้าประยุกต์ทฤษฎีอย่างนักตำราข้าพเจ้าไม่ได้นำความเป็นจริงในประเทศของข้าพเจ้ามาคำนึงด้วย
อืม
ข้าพเจ้าติดต่อกับประชาชนไม่พอความรู้ทั้งหมดของข้าพเจ้าเป็นความรู้ตามหนังสือ ข้าพเจ้าไม่ได้เอาสาระสำคัญของมนุษย์มาคำนึงด้วยให้มากเท่าที่ข้าพเจ้าควรจะมี ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ข้าพเจ้าอายุ สามสิบสอง ปีพวกเราได้ทำการอภิวัตแต่ข้าพเจ้าก็ขาดความจัดเจน และครั้นข้าพเจ้ามีความจัดเจนมากขึ้น ข้าพเจ้าก็ไม่มีอำนาจแล้ว
อืม
ตอนที่ทำเนี่ยก็